ปีหน้าดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของประเทศจีน จะตกภพวินาศดวงโลกนะคะที่ราศีมีน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปเป็นเวลาประมาณ สอง ปีครึ่งนะคะ สภาพสังคมการเมืองเศรษฐกิจของประเทศจีนเนี่ยจะไม่ดีนะคะ ค้าขายลำบาก เงินทองจะลดลง ค่าเงินหยวนจะอ่อนค่าลงนะคะ แล้วก็จะมีโรคระบาดหรือว่าโรคภัยร้ายแรงบางอย่างเกิดขึ้นกับประชากรจีน ทำให้มีคน เจ็บป่วยล้มตายนะคะจำนวนมากเลย แล้วก็ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ก็ทำมุมเป็นอรินะคะกับลัคนาราศีมังกร คือลัคนาราศีของประเทศจีนด้วย จีนจะมีศัตรูทุกทิศทุกทางเลยค่ะ สภาพเศรษฐกิจการเมืองสังคมไม่ดีเอามากๆเลยนะคะ คนจีนเนี่ยจะแห่อพยพมาที่เมืองไทย เพราะว่าประเทศไทยดวงดีกว่านะคะ ไทยกับจีนเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะคะ ไม่ใช่อื่นไกล ดังนั้นเราอ่ะเตรียมต้อนรับคนจีนได้เลย เตรียมช่วยเหลือคนจีนอย่างเต็มที่เลยนะคะ ประเทศเราเนี่ยเต็มใจช่วยเหลือจีนอยู่แล้ว ไม่ว่าจีนจะมีปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็สุดท้ายจีนก็จะผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ในที่สุดนะคะ เพราะว่า ประเทศจีนมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความทรทรหดอดทน เป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์นะคะ ซึ่งเข้มแข็งแข็งแกร่งที่สุด ต่อให้ดาวจรเสียยังไงนะคะ ประเทศจีนก็ยังอยู่ไปได้ค่ะ